เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว skin Butterfly skin นี้นะครับ เนี่ยไอเบนเนี่ยไอเบนเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมารีวิว รอสักครู่ก่อนนะครับทุกคนนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าเพื่อลอง skill Butterfly นะครับทุกคนนะ เป็น ตัวนี้นะครับ บทนะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ นี่นะครับอันนี้มอทอนะอันนี้มอทอ
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench. That shall be my next chore.
ถ้าเราใส่ skin ครบแล้วใช่ไหมมันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับทุกคนนะ ตอนนี้นะแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งครับ นะ
Mount Orphean is undergoing
ก็เป็น skill หนึ่ง skill สอง skill สาม อันนี้ skill ulti เป็นไงครับทุกคนนะ ว่าไว ไกลโค เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอนเราเข้าเกมแบบจริงๆ อันนี้แค่แบบทดสอบนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ เรากำลังเข้าเกมอยู่นะครับ เกมแบบสมจริงอ่ะ เปิดจอยดูเลยนะ เนี่ยเลยกำลังเข้าเกมอยู่เลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าได้แล้วนะ โอเคครับทุกคนนะ ตอนนี้เราเข้าเกมได้ละ เดี๋ยวเราจะอยู่กันทั้งเกมเลยจนกว่าจะจบ เอ้ยจนกว่าจะจบเกม จบเกมปุ๊บเราปิดคลิปปั๊บเลย หวังว่าทุกคนก็จะภูมิใจในการ รีวิว skin นี้นะครับ Butterfly เลยนะ ชื่อภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกอะครับ ผมอ่านไม่ค่อยออกเพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ ก็คนไทยอะมันเก่งภาษาอังกฤษอะไรเยอะ เออ ไม่คนนะ จังหวะนี้ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะมากเลยนะครับ ต่อไปเนี้ย ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ผมจะหยุดพูดแล้วนะ ทุกคนก็ดู ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่า rank Plat เขาเล่นยังไง Butterfly
Defeated.
Butterfly rank Plat เขาจะเล่นกันยังไงคุณก็ดูกันนะครับ
Is asleep in her palace.
เอ้ยผมอยู่ rank Plat หรือเปล่าวะ มันจำไม่ได้อะ มันใช่ rank Plat ปะ อะไรมันต่อจาก rank Gold อะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะครับ
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
และใครคิดว่า มีสาระก็ คอมเมนต์มา ทีนะครับทุกคนนะ ถ้าคุณคอมเมนต์เนี่ยผมจะขอบคุณมากเลย
That shall be my next chore.
แล้วผมก็จะลงคลิปคุณแล้วบอกว่าขอบคุณด้วย เออแค่นั้นแหละ ดูไปเรื่อยๆเลยว่าไฟ rank Plat ว่าเขาเล่นยัง
The sea gave me a life to live and an oath.
ไง skill หนึ่งผมก็ชอบเลยคุณนะ ดูดิโคตรเวอร์วังอะ skill Butterfly skill หนึ่งอะโคตรเวอร์วังอลังการ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
ไม่ตามไม่เสร็จ
An enemy has been defeated.
ก็ขอโทษที่พูดคำหยาบของทุกคนนะ
Dragon and Slayer have appeared.
เกมก็ประมาณนี้
An ally has been defeated.
Mother waits.
เดี๋ยวผมไปตี
We shall go for a swim in the coral gardens.
ดาก่อนนะ
High tide! In waves!
ดีมาก
You'll drown in fear!
You have defeated an enemy. Double kill.
Mother is calling to me.
เออใช่คุณผมลืมรีวิวท่าวาร์ปเลยเนี่ย นี่เป็นไง
Has been defeated.
โคตรสวย เอ
An ally has been defeated.
สวยไหมสวยไหมสวยไหมทุกคน
My mother,
สวยใช่ไหมสวยใช่ไหม
is asleep in her palace.
ผมคิดว่าคนก็คิดว่าสวยเหมือนกันแหละ เออ คลิปนี้ยาว
An ally has been defeated.
เกิน 1 นาทีไอ้2 นาทีแน่นอนครับทุกคนนะ
An enemy has been defeated.
ไม่แน่ อาจจะล่อไปถึง 10 นาทีเลยครับนะเพราะ
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
เกมนี้มัน ประมาณ 3 นาที 5 นาทีมั้ง
Chore.
เกมนี้ชื่อว่า RV นะครับทุกคนนะ นี่ให้มาเล่นกันนะครับ เครื่องดีไม่หัวร้อนแน่นอน แต่เครื่องไม่ดีหัวร้อน
Ultimate.
เพราะเกมนี้ต้องใช้เครื่องดีๆครับ ถ้าไม่ดีคือแหลกเลยอะ ขนาด อันนี้ผมใช้เครื่องอีกเครื่องนะครับเนี่ย
Kill. โหดเกิน
ส่งเพิ่มก่อน
Mount Orphean is undergoing such turmoil.
โห คือละเยอะเกินหัวการ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ถ้ามีช็อตอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะพูดทันทีนะครับทุกคนนะ ถ้ามีอะไรที่มันน่าดูหน่อยนะผมก็จะพูดหน่อยนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเคเพื่อนเราเจอกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Onslaught.
นะครับทุกคนตัววัตเตอร์ไฟเนี่ยอย่างตึงนะ ดูตึงไม่ตึงอ่ะ
Bloodbath.
The sea
ตายตาย
sentences you to
Your team has destroyed a tower.
เออ ไอ้ศัตรูไม่คิดว่าจะมาป้องบ้านเลยไงวะ เออนั้นแน่ เลย
Your tower has been destroyed.
งั้นผมจะไปคิวละ
ถอย
เพราะยังไงศัตรูก็แพ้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 
Bloodbath.
ตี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  ตีเลยตี
When my mother wakes,
An enemy has been defeated.
เออหวังว่าที่จะปกป้องบ้านได้นะ <laughs> เพราะผมอยาก
Dominating.
จบช้าแบบนี้มันถ้าจบไวผมก็ไม่ชอบนะมันเล่น ไม่สนุกอะจบช้าแบบเนี้ยน่าคนนะ
An ally has been defeated.
ใครเป็นเหมือนผมมั้งแบบอยากให้เกมมันยาวไม่อยากให้เกมมันสั้นอะเออแค่นั้นอะ
โหดเกิน
เพราะว่ามันไม่เหนื่อยอะก็แค่ป้องกัน ไม่มาตอนที่อยากจะจบบ้านอะเออแค่นั้นอะ คิดมันผมเอ้ยคิดมันผมไหม
กลับไปกันบ้านก่อน
เออ
ได้เลย
Mount Orphean is undergoing such turmoil.
เป็น บ้าเลยอะไม่มี เหี้ยเลยกลับไปกัน
We must stay vigilant.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
ถ้าผมพูดคำหยาบผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ มันเป็นนิสัยติดตัวของทุกคนแล้วอ่ะเออตอนเนี้ยของทุกคนละนิสัยติดตัวของทุกคน โดยเฉพาะเด็กเปรต ใครเคยเจอเด็กเปรตมาด่าคุณใช่ไหม ผมรู้ว่าคุณเคยแบบอยู่ดีๆแล้วมีเด็กเปรตที่ไหนไม่รู้มาด่าคุณ
Your tower has been ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เฮ้ย เขาไม่เห็นไอ้คิกซี่วะแต่มันไม่เห็นแต่มันไม่เห็นเรา โอเคดีหน่อย ดีหน่อยมันไม่มารับเอ้ยมันไม่มารับไปดาร์กเรา
Your team has destroyed a tower.
เออสวยเพื่อนสวยสวยสวยเอ้ยเหยียดมันกินเยอะจังวะ ตอนนี้เรากำลังไปสู้กับโคเลนนะเราอยากรู้ว่าโคเลนมันจะรับอยู่ไหม ตีเรามาเหรอ
Dominating.
None of you will be spared.
เลือดมันก็เอาเลือดกูไม่ลดเลย <laughs> เอ้ยมึงดูดิไอ้ฟอร์เลือดกูไม่ลดเลย อันนี้ใช้ได้อยู่อันนี้ก็ไม่ลด
Legendary.
โอ้ย
Double kill.
ป้อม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 มาดิ ไอ้เก่งถึงออกจากป้อมเด้โอ้ไม่เก่งว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย Ultimate.
เก่งถึงออกจากป้อมเดียวมาสู้กูกับตัว
Mother,
ครับ
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
is calling.
Dragon and Slayer have evolved. Legendary.
None of you will be spared.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่คือแล้ว กูก็กลับบ้าน
Your team has destroyed a tower.
ทำว่าพิสูจน์
Mother
แน่
calling to me.
เป็นไงสวยไหมสวยไหม อันนี้รหัสดีนะ
An enemy has been defeated.
Tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
อันนี้เป็นสกิลเข้าครับ
Legendary.
That shall be my next chore.
ที่มัน ไม่
ถอย
ที่สามมาแล้วตอนนะ ผมอยากให้เป็นนิ่มเรียนเลย
Onslaught.
My mother, the sea goddess, is asleep in her palace.
เสียดาย ตอนนี้ผมจะล่อเอลสูเป็นพิเศษนะคุณผู้ชมพวกว่า เอออยู่ไหน
ถอย ถอย
ใช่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 ขอได้ไหม
ได้เลย ถอย
Mother is calling to me.
ดูครับ
My oracle is undergoing such turmoil.
Legendary. Double kill.
Vigilant.
ดูกันยาวเลยนะครับทุกคนนะ ดู Butterfly rank Plat กันนะครับทุกคนนะ ดูกันไปยาวๆเลย Butterfly rank Plat ถ้าใครอยากรู้ว่า Butterfly rank Plat เป็นยังไงคุณมาดูตรงนี้ เลย
The sea promised me a life to live
คุณรู้ที่คือแล้ว คุณอยากรู้ว่า
and an oath.
Butterfly rank Plat เขาเล่นไง อันนี้ผมไม่ได้เล่นเป็น combo นะผมเล่นเป็น combo ของตัวผมเองนะผมแต่ combo ผมก็คือ skill นี้แล้ว skill สองแล้ว skill หนึ่งเลยเพราะมัน combo ง่ายดี กด skill หนึ่งเสร็จใช่ไหมแล้วก็กด skill สองให้มัน stun แล้วก็กด skill หนึ่ง
Mother wakes.
แล้วก็ค่อยตี
We shall go for a swim.
เพราะว่ามันจะได้ stun อ้าว ตีไม่ทัน เสียดาย โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โดนลาดโอ้แม่ง
Legendary.
อะไร เราจะไม่บุก เราจะให้มัน
An enemy has been
พอได้เฉย พอได้เฉย
Destroyed a tower.
เอองงเลยพอได้ เฮ้ยคนจะจบบ้านแล้วนะ ใครไม่อยากรู้ต่อก็ไม่ต้องดูนะครับทุกคนนะ
Legendary.
เพราะมันก็จะจบบ้านแล้วมันจะจบบ้านแล้ว มันจะจบบ้านแล้ว
Defeated.
มันจะจบบ้านแล้วเอาตีบ้าน ถ้าใครดูอยู่ตอนนี้ คุณมีความอดทนสูงมากเลยนะครับ ที่ฟังคนบ้าพูดเนี่ย หยอกหยอกหยอก จบเกมแล้วนะครับทุกคนนะ วัตเตอร์ไฟตัวเนี้ยไอ้วัตเตอร์ไฟยังแพทน่ะใครอยากดูก็ดูเลยนะครับนะ ดู จะเป็น MVP นะเนี่ย ทำเล่นนะ เออ ใช่ วัตเตอร์ไฟมันเป็นป่าใช่เหรอวะ ใช่ไหม วัตเตอร์ไฟมันเป็นป่าใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมกูไม่ฟาร์ม เอองงนะ ผมเออ ผมเออ วัตเตอร์ไฟเป็นป่าแต่ผมลืมไอ้นี่ฟาร์ม กูเลือกป่า อะไรวะ มาดูความเค็มกันดีกว่านะครับทุกคนนะ ความเค็มมันจะเป็นยังไง ความเค็มเป็นอย่างไร เค็มปรี ถ้าพี่ฟูจี้อยู่เอ้ยถ้าพี่ฟูจี้ดูคลิปนี้อยู่แสดงว่า ผมคือ FC พี่ฟูจี้นะครับเนี่ย ผมคือ FC พี่ฟูจี้ ส่วนอันนี้ก็คือรหัสรองผมนะครับรหัสจริงของผมคือรหัสนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ย ถ้าพี่ฟูจี้ดูอยู่นะครับนี่รหัสอันนี้รหัสจริงของผมนะครับ อันนี้รหัสรองของผมนะครับ ถ้าพี่ฟูจี้ไม่ว่าอะไรพี่ฟูจี้ช่วยแอดผมด้วยนะครับ งั้นผมขอปิดคลิปในตอนนี้นะครับทุกคนนะ